นี่จังหวัดระนองก็มีของดีถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่อยากจะบอกว่ามีอะไรดีๆให้คุณได้ดูเยอะเลยอ่าตามมาเลยค่ะ
โอเคไปค่ะ
มาเลย
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็เรามาที่ Farm Outlet นะคะเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชน Farm Outlet เป็นอย่างไรเชิญพี่แต้วเออพี่แต้วนำเลยค่ะ
ค่ะเชิญแล้วค่ะ
เชิญพี่แต้วนำเลยค่ะมาเลยอ้าวเข้าไปข้างในแย่ อันนี้ก็เป็นของฝาก
ใช่อันนี้ฟาร์มไก่เราก็ต้องมีไข่มาจำหน่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า มีไข่ด้วยนี่ค่ะไข่
ไข่สด แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากชุมชน
ค่ะ
ส่วนมากพวกปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจากเรือ
อื
มาจากแพในระนองค่ะ
ม ค่ะ
กุ้ง ระนองกุ้งเยอะ
กุ้งเยอะ
ใช่ไหมคะบ้านดีเจก็มีเยอะใช่ไหมคะบ้านดีเจก็เยอะนะ
กุ้งเคยกุ้งเคยใช่ เนี่ยบ้านดีเจแหละบ้านดีเจอยู่ห้วยปริง
แล้วก็เอาปลาเค็มมาแปรรูป
ค่ะ
ค่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตระกูล
ของดีเมืองระนอง
พวกจิ้มของดีเมืองระนองนี่ไงรู้จักครับปะคะ
อ่า นี
อ้าว present เลยค่ะซีอิ๊วของเรา
่ ซีอิ๊วตรานกแก้วนี่นี่ก็ของดีเมืองระนองเลย
อืม
นะคะนี่ผลิตที่ระนอง
ผลิตที่ระนองเอง
ตรงไหนคะ
ตรงซอยสิบสาม
ซอยสิบสามเลยนะคะนี่
ใช่ค่ะ
ซีอิ๊วตรานกแก้วค่ะนี่ก็ของดีเมืองระนองอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นของฝากจากเมืองระนองต้องมาที่ตรงนี้ ชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะ
ชื่อร้านกอไก่ค่ะเนี่ยร้านกอไก่นะ
ร้านกอไก่ร้านกอไก่อ่าก็อยู่ใกล้ๆกัน
ปกติของเอ่อของฝากของระนองเนี่ยจะเป็นพวกกอตระกูลกอกาหยูกุ้งแห้งกาแฟกะปิ
อื ม ข้าวของดีเยอะ
พวกนี้ค่ะ ใช่ละ
ของดีเยอะนี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นฝีมือที่ย้อมกันเองนะคะก็ราคาก็สองร้อยกว่าบาทแต่ว่าใช้สารพัดประโยชน์เลย
อื
ใช้คุมแดดเวลาลงเรือ
ม ผ้านิ่มด้วยนะเออค่ะค่ะ
เช็ดตัวได้ผ้านิ่มมากใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นผ้ามัดย้อม
อ่าผ้ามัดย้อมโอเค
ใช่เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นของจากคนระนองนะคะ นำทำแล้วก็นำมาฝาก
ค่ะ
มาวางฝากเนี่ยค่ะเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับ
อื ม
ชาวระนองที่มีเวลาในการเย็บเองฝีมือดีมากเลยค่ะหมวกอะไรเนี่ยค่ะ
อื ม อืม
แล้วก็ผ้ากางเกงต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะทำแล้วก็นำมาส่งฝากขาย
นี่ผ้าบาเต๊ะ
ผ้าปะเตะ
โอ้โหนี่ค่ะเรียกว่า
นำมาฝากขาย
ถ้ามาระนองต้องมาซื้อมาสวมใส่กันนะคะจะได้รู้ว่าเรามาถึงระนองแล้วโอเคปะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลือกกันคนละตัวเลยนะคะ
โอเค นี่เลยมาเลยค่ะ
อันนี้เผือก อร่อยนะคะชิมแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วเมื่อสักครู่นะคะก่อนที่จะมา
ค่ะเผือก เผือกปลาเค็ม
ตรงนี้ ก่อนที่จะมารีวิวกันเนี่ยโหต้องขอบคุณพี่แต้วมากเลยนะคะก็พาพวกเรานะคะทีมงานดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ยินดีค่ะ อันนี้ถ้าเราทานกับเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นมีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแล้วแต่นะคะอร่อยมากค่ะ
นะคะ ค่ะ อื ม เราไปทานมาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่พี่พี่แต้วพาเราไปทานข้าวก่อนโอ้น่ารักมาก
ค่ะ ก็อันนี้เราก็ทำมาจากคล้ายๆกับตอนเช้าๆที่เรามีขนมอาโปงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้อันนี้อาโปงเอากลับไปไม่ได้
อืม
แต่เรานำแป้งมาผสมแล้วก็ทำให้กรอบแห้ง
ค่ะ ค่ะ
สามารถซื้อกลับเป็นของฝากได้ค่ะผสมกับืปลาหมึกย่างมั่ง
อ ม อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะพี่
อันนี้ไข่หวานก็ใช่
ไข่หวานขนมใช่ไหมคะ
ไข่กรอบใช่
อ่า
ก็เป็นการปรุงรส
ค่ะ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 อืมโอเค
ใช่ อันนี้กาหยูนะคะ
ค่ะอยู่
เนยกาหยู
นี่ เนยกาหยู
เนยกาหยูแยมกาหยู
ของแปลกเมืองระนองค่ะมีแต่เขาขายหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะถ้าภาษาระนองบ้านหนูเขาเรียกกาหยูแต่ว่าอันที่เป็นเนยกาหยูของแปลกไม่เคยทานละสิไม่เคยทานละสิ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะขนมปังอร่อยมากทาน ตอนเช้าต้องมาทาน ย่างกับขนมปังใช่อันนี้ของส่วนมากเราจะทำกันเองนะคะ
ไม่เคยทานละสิของแปลก อ
อันืนี้ก็มาจากห่างจากระนองเจ็ดสิบกว่ากิโลนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็นำมาฝากแล้วก็เราเป็น Farm Outlet ซึ่งช่วยเหลือช่วยชุมชนที่อยู่ไกลๆหรืออยู่ในระนองเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
เป็นการเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าค่ะ
อืมขนมทองม้วน
ใช่ใช่นี่ก็มาจากหาดส้มแป้นค่ะ
นะ อ่า หาดซ่อมแป้นเดี๋ยวว่างๆดีเจต้นน้ำพาไปเที่ยวหาดซ่อมแป้นยังมีอีกเยอะ
หาดส้มแป้น เนี่ย ของดีอร่อยมากเลยค่ะกรุบกรอบ
โอ้โห นะคะ
เนี่ยแล้วก็ต่างๆเนี่ยค่ะลองดูนะคะ
อืม พากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มรับรองว่าไปที่ไหนแล้วไม่ผิดหวังค่ะเราไปรับงานตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าปกติหนูก็จะรับงาน
เป็นปลาต่างๆกายอยู่ใช่
เอ็ม ซี พิธีกรเชียร์ขายเล่นตลกร้องเพลง เดินสายทั่วประเทศแล้วเวลาหนูไปเนี่ยหนูก็จะ รีวิวนู่นนี่นั่นมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะดีไหมคะคุณผู้ชมดีไหมคะให้ สุดยอดอ้าวพี่แต้วเรามาต่อกันเลยค่ะพี่อ่า
เอามาต่อนะคะ นี่กาหยูใช่ไหมคะกาหยู
ค่ะ
กาหยูของระนองจะมี
อ่า นะ
คำขวัญในเมืองระนองก็คือกาหยูหวานของเราหวาน
อ่า ถ้าภาษากลางเขาเรียกเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่า
ใช่เป็นมะม่วงหิมพานต์หวาน taste ไหมคะ
อ่าค่ะ
taste หน่อยไหมคะ
taste ไหม taste อ่าอันนี้รสธรรมชาติอันนี้อบเนย
taste ลองดู ใช่ใช่อบเนย
อ่า คั่วโอ้ยมี
คั่วกระทะ
มีหลายรสนะเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่
นี่คั่วกระทะนะคะนี่รสชาติเป็นอย่างนี้นะคะนี่อบเนยนะคะคุณผู้ชมรสชาติไหนขายดีคะพี่รสชาติไหนขายดี
กับ กับแกล้มกับแกล้มนี่ก็ดีนะคะกับแกล้มนี่ดีนะคะมีทั้งกระ
กับแกล้ม อ๋อมันมีครบเลย
มีมะม่วงกระหยูค่ะ
ปลาปลาจริงจัง
ปลาจริงจังหอมกระเทียมทานอร่อยค่ะ
เขาเขาเรียกอะไรปลาอะไรนะตัวเล็กๆอะที่
ปลาจริงจัง
ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ
ปลาจริงจังภาษากลางเรียกปลาจริงจัง
จริงจริงจังเหมือนกันนะโอเค
จริงจัง ใช่ใช่ใช่
นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเทสกันหน่อยสิ
นี่ค่ะเนี่ยของฝากอีกแหละกล้วย
โอ
กล้วยกรอบๆชุบแป้งทอดเป็นกล้วยเล็บมืออบ
้
แล้วก็เหมือนกับน่าจะมีน้ำผึ้งหน่อยแล้วก็ไปชุบแป้งทอด
อืมจ้ะ
ก็เลยก็คือแปรรูปแล้วเก็บได้ค่ะ
อืม อื
ปลาต่างๆเนี่ยมีรสชาติเยอะแยะเค็มจี๊ดจ๊าด
ม ค่ะ อืม
อือฮะ
เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากกันเลยนะคะของฝากจากเมืองระนอง
ใช่ และสำหรับท่านที่ทานเจนะคะหรือมังสวิรัติ
มีทั้งของกินของใช้มากเลย ค่ะ
อันนี้จะปลอดภัยมากเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเห็ดแล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆเมื่อท่านเดินทางไกลเนี่ยอาจจะไปหาร้านทานยากท่านสามารถโรยข้าวทานได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม จ้ะ อืม
ค่ะแล้วก็กลุ่มผงโรยข้าวต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะพูดแล้วหิวเลยนะคะนี่
เห็นไหมคะ
นี่ผงโรยข้าวอันนี้ทานเป็นกับแก้ม
ใช่ใช่ใช่
ทานกับข้าวได้เลยนะคะมันก็จะเป็นผงโรยข้าวโนริสาลายมีหลายรสนะคะมีพริกไทยมีโนริสาลายมีพริกเกลือแล้วก็เห็ดนางฟ้าโอ้โห
อ่า นี่น้ำพริกปลากรอบกุ้งต่างๆเนี่ยค่ะ
นี่ ถ้าพูดถึงของฝากจากเมืองระนองต้องมาที่นี่ฟาร์มเฮาส์ระนองเปิด
ใช่
จี พี เอส มาได้เลยค่ะอยู่ใกล้กัน
ใช่กะปิ กะปิก็จากแหล่งต่างๆค่ะ
อ่า อยู่ใกล้กับร้านอาหารร้านอาหารจะอยู่ใกล้กับร้านของฝากนะคะ
ใช่ใช่
เปิด จี พี เอส มาเลยว่า ฟาร์มเฮาส์ระนองถึงแน่นอนอ่า
ถึงแน่นอนค่ะโอเค
นะคะถึงแน่นอนค่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ร้านอาหารเคียงเลอยู่ในเครือของฟาร์มเฮาส์ระนองเช่นกันของพี่แต๋วนะคะ
ของลูกเขยเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นธุรกิจนะคะเจ้าแม่ของเมืองระนอง
ใช่
<laughs> โอเคจ้ะ
ครอบครัวเดียวไม่พอค่ะเราต้องไปเอาครอบครัวอื่นมาด้วย
ค่ะ โอ้โหธุรกิจเยอะแยะมากมายเลยเพราะอย่างนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกัน
ลองไม่พาไปชมไม่ได้แล้วเพราะเราพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินสถานที่ท่องเที่ยวนะคะของกินอาหารอร่อยนะคะตามสถานสถานที่ต่างๆถ้ามาระนองไม่มาที่นี่ยังไม่ถึงระนองค่ะคุณผู้ชมโอเค
ค่ะ ด้านในนั้นเราจะมีครัวเล็กๆนะคะสำหรับบริการ
ค่ะ อ่าไปไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเลยค่ะไป
เป็นครัวเล็กๆไปลองดูค่ะงั้นกล้องลองนำไปเลยค่ะ
นำเลยนำเลย โอเค อ่ะ
เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์พวกเนื้อสัตว์ต่างๆเราก็จะมาเก็บไว้แล้วเมื่อเวลาประกอบอาหารปุ๊บก็จะเอาไปประกอบได้ทันทีเลย
ค่ะ
จะคงรักษาความสดไว้ค่ะ แล้วก็มีไอศครีม homemade จากกาเซ่น้องมาส่งให้เราเราก็เป็นผู้จำหน่ายช่วยกัน
ค่ะ อืม
ค่ะเนี่ยหมวกต่างๆของอาจารย์เกษียณ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
โอ้หมวกหมวกน่ารัก
กาแฟนี้มาจากไหนคะน้องเพชรช่วยอธิบายหน่อยสิลูก
หมวกน่ารักหมวกน่ารัก อืมหมวกน่ารักมาก
เรายิงใกล้ๆป้าอ่า
อ่ากาแฟนี้จะเป็นกาแฟที่ปลูกขึ้นในระนองเองครับผมเป็นกาแฟที่ปลูกในพื้นที่ของกระบุรีครับผม แล้วก็มันของร้านเราก็จะมีสองตัวให้เลือกครับจะมีเป็นตัวคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางครับแต่ละตัวก็เราจะใช้
อุ๊ยน่ารัก
เป็นสัญลักษณ์อ่าโลโก้ที่ว่าเป็นแลนด์มาร์คของระนองครับผม
ขายตัวไหนขายดีคะ
อ่าจริงๆขายดีทุกตัวเลยครับผมแล้วแต่คนชอบครับ
อ๋อค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเราจะมีเครื่องดื่มต่างๆกับอาหารต่างๆเนี่ยค่ะไว้บริการในมุมเล็กๆของเราเนี่ยนั่งสบายๆกับแอร์เย็นๆ
ค่ะ
ค่ะ ไว้มีโอกาสมาชิมกันเนาะ
โอ้โหอย่างนี้
นะ
พลาดไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมีของดีเมืองระนองต้องที่นี่เลยฟาร์มเฮาส์ระนอง
ค่ะ อ่าเลือกกันคนละใบเลยค่ะเนี่ยเลือกไปเลยค่ะ จะได้ไปใช้เลย
อย่างนี้ จะดีเหรอคะ
เอาเลยค่ะเลือกจะได้เอาไปใช้นะ
งั้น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 ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะชอบใบไหนคะ
ใบไหนดีเอ่ยโอ้แต่น่ารักมากเมื่อกี้คือว่าหนูกำลังมองอยู่พอดีว่ามันสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ใบไหนดีเอ่ย มันสามารถ
เนี่ยสวยกว่าที่ใส่อยู่อีก
ใช้ได้สองข้างนะใช้ได้สองข้าง
อันนี้แหละเหมาะกับหนูเพราะหนูชอบสีจี๊ดจ๊าด
ใช่ช่วงช่วงตรุษจีนพอดี ของน้องอะคะใบไหนดี
อืมเป็นไงล่ะคะอืมนะคะ
ใบไหนดี จิ้มเลย
อ่าพี่เต้าลองลองเอาเอาเอาชิ้นนั้นให้ให้หนูหน่อยนะคะ
น้องเพชรครับ
สุดหล่อเออเรามาใส่ดูเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ
ใส่คู่ใช่ไหม
คนสวยนะคะใส่อะไรก็สวยแล้วอยากจะบอกว่ายิ่งหมวกสวยๆยิ่งสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ ใบโน้นใบโน้น
นี่จำหน่ายหมวกอันนี้เป็น
อ๋ออันนี้
โอท็อปของระนองด้วย
เป็น
เป็นโอท็อปเป็นเป็น
เป็น
handmade
เป็น handmade เป็น handmade จากข้าราชการ
เป็น handmade นะคะ อันนี้ไม่มีลายอ่ะมาดูแบบไม่มีลายอ่าก็จะประมาณนี้
อืม อืมอืม
นะคะ หนูควรจะใส่มีลายหรือไม่มีลายดี
ได้ทั้งถุงได้แหละแต่ว่าถ้าเราฮะ
มีลายมีลายน่ารักกว่านะ มีลายน่ารักกว่าเนาะเอ
ได้ในอะไรกันคะใช่ ใช่คนนี้ไม่ต้องมีลาย
โอเค
ให้ตากล้องด้วย
เอาตากล้องตากล้องเอาตากล้องเอาไปไหน เลือกเลยค่ะตากล้อง
ตากล้องอยากได้ใบไหนคะ
ใบนี้ก็สวยนะพี่พี่แต้วนะ
อ่าสียีนโอเคนะ โอเคค่ะ โอเค
หนูว่าหนูว่าเอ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 าแบบธรรมดาใส่ดีกว่าเพราะว่ามันดูกระชับแล้วแบบ
ไป อย่างนี้ก็ได้ จะได้หลากหลายใช่
ใช่เพราะว่าเพราะว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาเสื้อผ้ายากโอเคเข้าใจ
เพราะว่าเอออันนี้มันจะสีพื้นๆนะ
แต่เป็นพื้นมันใส่กับอะไรก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอฝากระนองไว้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อมาระนองแล้วทางโรงแรมฟาร์มเฮาส์ระนองยินดีต้อนรับนะคะ ยังไงมาระนองขอให้ท่านมีความสุขกับการท่องเที่ยวระนองค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ